กำลังดูดน้ำครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี กันด้วยนะครับผม มีสายข่าวโทรไปบอกครับ คือเขามาลำงัวครับผม เขาเห็นแม่ต่อเอาน้ำครับ นู่นกำลังมาแล้วครับผม แม่นี้ยังไม่ขึ้นที่ครับ แม่นี้กำลังวนๆอยู่ โอ้ได้เลยได้เลยครับผม ดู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  ไหนอะนู่นนู่น กำลังหันหันหัวหันหัวหันหัว โอ้ดู โอ้ไปตานี่ครับผม เอาเอา ลมตีลมตี เอาเลยลงวูบเลย คือไปบินลงวูบเลยครับผม เป็นต่อแต่ผม เคยตีครับในกอกอไผ่ครับผม น่าว่าเขา เริ่มทำรังลาวครับผมพี่น้องครับ ถึงแม่นึงนี่ บินไปด้านนี้ครับผม คือบินไปทาง ทิศตะวันตกครับผม เดี๋ยวไป พาท่านผู้ชมไปดูรังนี้ก่อนครับผม ไปที่ลงวิบนั้น ต้องเป็นรังเดิมครับผม รังผมตี ประมาณ เดือนกว่าแล้วครับผม อ่ะไปครับ มันเป็น รังในกอไม้ไผ่ครับผม พอแม่ได้น้ำมาเดี๋ยวถึงบินลงแถวๆนี้เลย ไหนทำรังอยู่ตรงไหน คือไม่รู้ว่าทำรังอยู่ที่เดิมเลยไหมครับ อ่าในนี่กับผมแต่ว่าผม ตี ตีไว้ คือตีเดือนกว่าครับผม ไม่ ไม่มีครับผม รังรังวัดเลยนี่ครับ น้อยเราใหญ่ก็ตุ้งน้อย น้อยอ่ะ โอ้นะแม่อยู่บินบินวนวนอยู่ โอ้ <coughs> เจอแล้วครับผม โอ้โอ้ ระเบิดรัง ชาวลูกเผาได้เลยครับผม ไหนจีทุกมาไม่รู้ครับผม นี่มาไม่รู้ โอ้หรือว่านี่นี่กับผมปลายนิ้วปลายนิ้วกับผม โอ้ คือตีนี่ก็ไม่ไพ่นี่ ถึงกับ พาขึ้นไปโยบนนู่ครับผม ปลายยาง โอ้ อยู่ตรงนั้นเลยครับนี่ อยู่บนนี้เลย เท้าลูก เท้าลูกเปล่าได้เลยครับผม นู่ไม่บินขาบินออก คือต่อเอาน้ำนี่แสดงว่า นางพญากับอยู่ในรังด้วยครับผม ปลอต่อเอาน้ำนี่คือ เขาเอา ไปให้ลูก ในรังครับผม ให้ตัวอ่อนที่ ที่ออกมาใหม่ครับผม นี่แสดงว่ารังนี้ สัก เดือนกว่าๆตีได้ครับผม ต้องมีตัวอ่อนแน่ แล้วก็นางพญาในในรังก็ต้องโยด้วยครับ เพราะต่อเอาน้ำนี้ ก็จะ <coughs> เอาน้ำไปให้ตัวอ่อนครับผม ไปตามอีกรังหนึ่งครับผม ไปทางนู่นครับ เดี๋ยวตามไปรังนี้เลยครับผม เดี๋ยวเครถไป ไปลักนาวะครับผม ด้านหน้านู้นเป็นเป็นสวนปาล์มครับผม ปลอต่อในบินแบบนี้ไปนี่เลย ไปไซไปด้านนี้ครับผม มามองตัวบินกับ ตัวต้นปาล์มนี้อีกอีกที่ครับผม ถ้าพูดถึง เดี๋ยว โอ้ ท่านผู้ชมครับผม มีตัวบินตัดข่าวในนี่ครับผม สภาพการบินนี่นะว่า คือได้เหยื่อครับผม คือที่ผม แล่ ด้านนู้นกับที่ว่าต่อเอาน้ำครับผม ถึงบินมาด้านนี้ แสดงว่า ต่อในอยู่ด้านในนี้ไปเลยครับผมนี่ คือเรามาลักผ่อนต่อไปแล้วครับ นี่มีแม่บินเข้าไปด้านในนี่ ลงมาติดนี่ครับผม ถึงที่เรารอเอ่อเอา ต่อเอาน้ำด้านนู้นครับผม นี่บังเลย แสดงว่า คือต้องโยด้านนู้นเลยครับผม ต่อเอาน้ำเนี่ยพูดถึง คือรังไม่ไกลครับผม อ่ะ เดินข้ามไปว่าครับผม ลองเดินข้ามไปเรื่อยด้านนี้ครับ ที่เมโตบินข้ามไปด้านนี้นี่ คือบิน ข้ามไปพันนี้เลยครับผม อ่ะไปครับ ไม่ไม่ค่อยมากแต่ว่า หรือว่ารังไม่ใหญ่ครับผม เดินไปตรงนี้เลยครับตรงที่เขาบินไปครับ คือเมื่อตอนตอนเที่ยงครับมีมีสายเขา โทรมาว่า เห็นต่อเอาน้ำครับผม ก็เลยตอนเย็นนี้มา ลองดูครับ ตรงโยนนะตรงโยนในสวนยางนี่แน่ครับผม ถึง ถึงรังนี่น่าจะไม่โยปลายไม้ โปรเป็นยางลงๆแบบนี้นี่ ถ้าโยปลายไม้ผมว่าต้องมีพรานม่าน เห็นไว้แล้วครับผม ต้องไม่ต้องรังต่ำๆเนี่ยครับ โอ้นู่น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 ไอ้ยาเห็นไหมครับท่านผู้ชม บินผ่านกับนี่นี่เดี๋ยวลาว ต้องเป็นต่อในดินแน่ครับผม นู่นๆพอเป็นลาวตัวนั้นครับผม นู่นอ่า ท่านผู้ชมครับผม ฮ่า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  นี่ลงลงในช่องนี้ครับผมช่องว่างนี่ ต้อง อยู่แถวไหน แต่ตอนนี้ต้องอยู่ในดินแน่ครับผม ลงในช่องว่างนั้นวิบเลย ไหนอ่ะอ๋อนู่นนู่นนู่นลงไปแล้วตัวนึง นู่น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  ฮ่าฮ่าฮ่า เจอแน่ครับผม รังไม่รู้ว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ครับผม ไหนล่ะ ลงช่องนั้นวิบวิบ ฮ่าฮ่า ขอบ ขอบคุณสายข่าวครับที่ได้โทษ แจ้งมาว่ามีต่อ เห็นต่อกินน้ำครับผม ไหนเลยอ่ะ คือต่อต้องเป็นต่อในดินแน่ นี่ลงช่องนี้ครับผมนี่ช่องนี้ลงวิบเลย ไหนอยู่แถวไหนครับผม หรือว่าลงในช่องว่างนี้นึกว่าบิน เฉยไปเฉยไปด้านไหนครับ โอ้นู่น นู่นนู่นนี่ มีตัวบินขึ้นด้านนี้ครับผม ด้านนี้ด้านนี้ อ๋อ ท่านผู้ชมครับผม ฮ่าฮ่า เจอแล้วครับเจอแล้วนี่นี่เมียบินขึ้นครับผมนั่น อืม อยู่ในช่องนี้ครับ ไอ้ยาปอดา ผ่านครับผมผ่านด้วยผ่านด้วยนะแม่ บินออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยน่า อัดโต รังผ่านครับผม เนี่ย ลูกล้างจอนี่เลยครับผม โอ้ว้ายว้ายว้ายบินขึ้นชวนมา เสียวจังครับผม นอนนอนนอน นอนลุกเลยครับผม คือช่องกลางกลางจอเลยครับผม ผ่านครับผม เป็นต่อ ต่อผับน้ำครับผม ชัว คุณได้ครับผมคุณได้ไงไง โอ้เต็มอบเลยครับผม หลังรังกับหลังรัง อ่ะ ผ่านเลยครับผม เริ่มแม่โตโอ้เป็นส่วนๆด้วยครับผม ปลุ๊บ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 เลย ตกลงว่า <coughs> เจ้าเจ้า เรื่องกับหมัดทานกับเรื่องน้อยจัง คือว่าเรื่องกับผม ตีแบบนี้คือมันจะโตเป็นตัวผับน้ำครับ ก็จะชอบอยู่ครับผม เป็นแบบ ปลาหมีปลา ปลากุ้มบางครับผม ฮะ <coughs> ขอบคุณที่ถูกตาได้รับชมคลิปผมมาโดยตลอดนะครับผม กดพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมครับผม กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมต่อๆไปนะครับผม เจ้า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  สวัสดีครับ ไอ้ยา ผ่านผมไงแล้วไงเลย